รัฐธรรมนูญสำคัญกับปัญหาปากท้องยังไง ดาจะมาเล่าให้ฟังค่ะ อย่างแรกค่ะ ระบบเลือกตั้งที่เป็นธรรมจะทำให้เราได้รัฐบาลที่ทำงานตอบโจทย์กับความต้องการของประชาชน เข้ามาแก้ปัญหาในระดับฐานราก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สิน ปัญหาปากท้อง รวมไปถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้น เราจะได้ตัวแทนที่สะท้อนเสียงของประชาชนอย่างแท้จริง อย่างที่สองค่ะ การกระจายอำนาจและงบประมาณให้กับท้องถิ่นทำให้ท้องถิ่นมีอำนาจและงบประมาณในการบริหารจัดการมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณูปโภค การท่องเที่ยว รวมไปถึงการส่งเสริมด้านอาชีพทำให้คนในท้องถิ่นมีรายได้เพิ่มมากขึ้น มากกว่าการรวมศูนย์ อย่างที่สามค่ะ การตรวจสอบอย่างเข้มข้น รัฐธรรมนูญมีการกำหนดกลไกในการตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระ หรือว่าอำนาจฝ่ายในการตรวจสอบ ที่จะทำงานในการตรวจสอบอย่างมีประสิทธิภาพ งบประมาณต่างๆ ส่งถึงมือของประชาชนทำให้ประชาชนสามารถได้รับงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสนับสนุนเกษตรกร รวมไปถึงการพัฒนาอาชีพ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่ารัฐธรรมนูญมีความสำคัญกับชีวิตคุณยังไง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ